ในโลกยุคปัจจุบันเป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รุนแรงที่เราเรียกว่า ยุค VUCA World จากการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและรุนแรงก็ส่งผลให้เกิด disruptive มาถึงระบบการศึกษา ว่าจะสามารถผลิตผู้ที่จบการศึกษาให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานได้อย่างไร ผู้เรียนที่มีทักษะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือ twenty-first skill โดยเฉพาะทักษะเรื่องของการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี ก็จะทำให้เกิดข้อได้เปรียบทางในด้านของการเรียนและการทำงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนทั่วประเทศได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถเปิดเทอมได้ตามปกติ โรงเรียนวัดสำโรงเองก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน ทางฝ่ายบริหารวิชาการจึงมีการศึกษาข้อมูล หลักการนำไปสู่การประชุมร่วมกันของคณะครู ผู้บริหารเพื่อใช้ในการกำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเป็นระบบร่วมกันที่เรียกว่ารูปแบบ COVIDModel
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ได้เกิดสถานการณ์โควิดขึ้น ทำให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถจัดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทางโรงเรียนของเราได้ทำการจัดประชุมขึ้นระหว่างฝ่ายวิชาการและระดับชั้นอนุบาลนะคะ โดยที่เราได้มีความเห็นตรงกันว่า เราจะจัดทำการเรียนการสอนในแบบ on hand และ on demand ค่ะ โดยที่เรานะคะจะนัดให้ผู้ปกครองและเด็กเนี่ยมารับใบงานสมุดและแบบฝึกหัดที่โรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นในแต่ละวันนะคะ คุณครูประจำชั้นก็จะจัดส่งคลิปวิดีโอค่ะ ให้ไปในไลน์กลุ่ม ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ คุณครูแต่ละระดับชั้นนะคะ เป็นคนจัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเรียนประกอบกันกับใบงานและคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมีการติดตามค่ะ โดยการที่ให้ผู้ปกครองนะคะนำแบบฝึกหัดสมุดและใบงานนะคะ มาส่งกับคุณครูพร้อมกับรับแบบฝึกหัดชุดใหม่กลับไปค่ะ ตามนโยบายของ COVIDModel นะคะ ที่ทางฝ่ายวิชาการได้เคยแจ้งไว้ในที่ประชุมค่ะ และหากผู้ปกครองท่านใดนะคะ ไม่สะดวกที่จะเรียนแบบนี้นะคะ ก็สามารถเรียนได้ผ่านทาง ดี แอล ที วี ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในแต่ละวันนะคะ ครูประจำชั้นก็จะพูดคุยกับผู้ปกครอง เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในไลน์ของห้องเรียนค่ะ ก็จะสื่อสารกันเกี่ยวกับการใช้ลิงก์ YouTube ที่ใช้ในการเรียนของแต่ละวัน แล้วก็จะมีการแจ้งให้กับผู้ปกครองได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้ในการเรียนของวันถัดไปค่ะ ให้กับผู้ปกครองได้ทราบล่วงหน้าด้วย แล้วก็จะคอยตอบคำถามที่ผู้ปกครองสงสัยด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนของเนื้อหาการเรียนรู้นะคะ ครูก็ได้เตรียมไว้ตามหน่วยการเรียนรู้ที่จัดประสบการณ์ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ส่วนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นการส่งลิงก์นะคะจาก Teacher แอนนานะคะ เพื่อที่ Teacher แอนนาจะส่งต่อมาให้กับคุณครูประจำชั้นค่ะ เพื่อที่คุณครูประจำชั้นนะคะ จะส่งต่อให้กับผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ในการเรียนของแต่ละวันได้ค่ะ
ของ COVIDModel เริ่มต้นด้วยการเก็บข้อมูลจากผู้ปกครอง นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีโควิดระบาดระลอกแรก เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนแบบทางไกล เราได้ข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ทั้งปัญหาในเรื่องของการที่นักเรียนขาดอุปกรณ์ ปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพสัญญาณอินเทอร์เน็ต รวมถึงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน ทั้ง YouTube Facebook และ ไลน์ รวมไปถึงข้อเสนอแนะที่นำมาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผนวกกับแนวทางของหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ที่ได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ วัคซีนโมเดลขึ้นมา ผสมผสานกับรูปแบบในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดสำโรง โรงเรียนวัดสำโรงจึงกำหนดแนวทางรูปแบบ COVIDModel COVIDModel เป็นหลักการหลักยึดที่ใช้ในการดำเนินงานประกอบด้วย C Cooperation การประสานความร่วมมือทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ครู หน่วยงาน องค์กรทางการศึกษา และองค์กรที่เข้ามาสนับสนุนคุณภาพในการจัดการศึกษา O Organization การมุ่งเน้นการจัดการองค์กรให้เดินหน้าไปด้วยกัน กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างเหมาะสม V Valuable ให้คุณค่าความสำคัญกับการพัฒนานักเรียนเป็นหัวใจหลัก รวมไปถึงการสร้างค่านิยมที่เหมาะสมให้กับครูผู้สอน มีจิตสำนึก มีคุณธรรม และมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู I Instruction Interaction การจัดการเรียนการสอนที่เน้นการตอบสนองและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ D Development การพัฒนาองค์กร บุคลากร และนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพผู้เรียน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นหลักยึดที่นำมาใช้ในการจัดรูปแบบเชิงระบบ System Approach ซึ่งประกอบไปด้วย Input ปัจจัยนำเข้า Process กระบวนการ Output ผลผลิต และ Feedback ผลลัพธ์ ซึ่งรูปแบบการดำเนินงานเชิงระบบยังใช้รูปแบบทฤษฎีของวงจรคุณภาพมาใช้ในกระบวนการดำเนินงาน ไม่ว่าจะเป็น Plan การวางแผน Do การลงมือทำ Check การตรวจสอบ และ Action การปรับปรุงแก้ไข นำมาสู่การเก็บข้อมูล นอกจากนี้ในขั้นตอนของการกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน ยังใช้ทฤษฎีวงจรคุณภาพของเดมมิงที่ประกอบไปด้วย สี่ ขั้น ก็คือกลยุทธ์ในการวางแผน กลยุทธ์ในการลงมือทำ กลยุทธ์ในการตรวจสอบ และกลยุทธ์ในการปรับปรุงแก้ไขทั้ง สี่ ด้าน ที่เราเรียกกันว่า พี ดี ซี เอ โดยในด้านแรก การวางแผน เรามีการเก็บข้อมูล ระบบประกันคุณภาพประจำปี เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลในการความต้องการของการพัฒนาของครูผู้สอน นอกจากนี้ยังมีการประชุมชี้แจง พูดคุยและเสนอแนะข้อคิดเห็นของครูร่วมกันทั้งโรงเรียน นำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมผู้สอน จากกำหนดการดำเนินงานในวิธีการเชิงระบบ เพื่อนำมาใช้ในการจัดกลยุทธ์ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สองภาษา โรงเรียนยังใช้วงจรคุณภาพในการบริหารจัดการ ซึ่งเราได้วางแผนจากการศึกษาข้อมูลที่มาจากการวิจัย การประชุม กิจกรรม พี แอล ซี การวางแผนตามโครงการทั้ง สี่ โครงการของระดับปฐมวัย จากการเก็บรวบรวมข้อมูลจากระบบประกันคุณภาพ ทำให้ทราบว่าคุณครูต้องการพัฒนาตนเองในด้านทักษะในการใช้เทคโนโลยี และโปรแกรมแอปพลิเคชันในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นมติร่วมกันในที่ประชุมเพิ่มเติม โรงเรียนจึงจัดให้มีการส่งเสริมพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ โรงเรียนจึงจัดให้มีการอบรมพัฒนาทักษะในการสร้างสื่อและเทคโนโลยีสำหรับครูผู้สอน โดยเป็นความร่วมมือร่วมกับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้ปกครองในการจัดแนวทางในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมกับผู้เรียน ซึ่งได้ข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน และกำหนดเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลายและเหมาะสม รวมไปถึงการกำหนดบทบาทของครู กำหนดบทบาทของผู้เรียน กำหนดบทบาทของผู้ปกครอง ซึ่งระดับประถมวัยมีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานระหว่าง On Hand On Demand และมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์และการสื่อสารขั้นพื้นฐานโดยภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเน้นในทักษะพื้นฐานของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียนและการพูดที่นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้จัดให้มีการเตรียมความพร้อมด้านของวัสดุอุปกรณ์อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้อง ไมโครโฟน กล้องที่ใช้ในการสอนออนไลน์ และฉากกรีนสกรีน นอกจากนี้โรงเรียนยังติดต่อประสานกับ Google Workspace Foundation เพื่อขอประสานการช่วยเหลือ อีเมล และ Google Platform แบบ Unlimited โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ติดต่อกับผู้ปกครองผ่านทางไลน์ห้องเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน ระบบในการติดต่อสื่อสารจากโรงเรียนไปสู่ผู้ปกครองจึงมีประสิทธิภาพในการแจ้งข่าวสาร รวมไปถึงยังช่วยให้ครูผู้สอนสามารถบูรณาการการจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนร่วมกันที่เน้นความยืดหยุ่นตรงกับความต้องการของผู้เรียน ใช้เวลาในการสอนที่ไม่นานเกินไป เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆรอบตัว และนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนประถมวัยมีโอกาสในการเรียนรู้ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นปกติ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของตนเอง มีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ การพูดโต้ตอบ และการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารอย่างง่าย ในส่วนของครู ครูมีทักษะในการสร้างสื่อเทคโนโลยีที่เพิ่มพูนมากขึ้น ทั้งในการสร้างสื่อแบบภาพนิ่งหรืออินโฟกราฟิก การสร้างคลิปวิดีโอโดยลงใน YouTube เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนมีการเพิ่มพูนทักษะทางด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมและหลากหลายมากยิ่งขึ้น
Hi, my name is Teacher Anna and I am from Wat Samrong School. I started teaching online or send video clips online during the first lockdown. That was June twenty twenty-one. I am making seven video clips a week and one of those is for N one three. Then I send it to my coordinator, and my coordinator is the one who sent it directly to the parents or to the students. For my videos, I am using Canva as a platform to utilize different animation and font styles. I also use some clips from YouTube and attach it to my videos to make it more interactive. Every week, I gave them a worksheet to evaluate what they have learned from our lesson and send it to my coordinator. Then my coordinator is the one who gathers it back for me to assess or to check the papers.
โรงเรียนวัดสำโรงมีเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มาตรฐาน ตามหลักสูตร และการประกันคุณภาพของสถานศึกษา เป็นการจัดการเรียนการสอน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และเป็นการศึกษาที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังคำคมของผู้ที่รังสรรค์แสงสว่างให้กับมวลมนุษยชาติที่ว่า There is a way to do it better. Find it. มันมีทางที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าเดิมอยู่แล้ว จงหามันซะ